เราอยู่บนสันเขื่อนนะครับเนี่ยเราถ่ายจากมุมบนสันเขื่อนมายังฝั่งของ บริเวณพื้นที่ชาวบ้านบริเวณรีสอร์ทต่างๆนะครับ มาดูกันใหม่ว่าสูงขนาดไหนนะครับนี่โอ้โห สูงมากเลยนะครับ สันเขื่อน ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ นี่นะครับ สันเขื่อนเป็นแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฝั่งของเขื่อนกั้นน้ำนะครับแหล่งเก็บน้ำภายในเขื่อนขุนด่านปราการชล จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ โหดูจากกล้องอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่กว้างไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ดูด้วยสายตานี่น่ากลัวนะครับ นี่นะครับบริเวณสันเขื่อน เราอยู่ตรงจุดเช็คอินอยู่นะครับ ท่านใดยังไม่เคยมาชมความงดงามของธรรมชาติที่เป็นแบบลักษณะของเขื่อนก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินอื่นๆ